ครับสวัสดียามค่ำยามมื้อแลงครับโอ้ใส่เบ็ดผุ่นดินแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้วเห็นแล้วครับนี่ฮ่าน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 ่าโอ้โห มาแล้วครับตัวแรกไม้แรกของเฮา ดินดองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาขึ้นเมืองครับ ถึกแล้วถึกแล้วว้าเห็นแล้วครับเห็นแล้ว อืมดิ้นเลยเมื่อกี้นี่ ปลาหยังปลาคออะไรครับเมื่อกี้ชัดๆเลยนะครับ เอาลงไปเบิ่งกัน นั่นละนั่นละนู่น มาแล้วครับโอ้หนึ่งศูนย์ครับ แรงนี้ครับ ได้แล้วครับได้แล้ว อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับว่า สิมีอีกบอลครับปลาคอครับยังไม่แรงนี่ พอสิได้ปนอยู่ได้นี่ครับนี่มันธรรมดาเด้ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับบัดนี้ หลังต่อไปคือบอ อืม หลังแรกเขาโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเสียบไปนี้ก่อนครับ มืดๆค่ำๆมากนะครับ ไปเบิ่ง หลังที่สองครับเป็นจังได งานนี้ บดินครับเห็นอยู่นะครับนอกนั้นมืดๆครับแสงบ่พอครับมันค่ำมาแล้วนะครับ ก็เลยอาจสิเบิ่งมืดๆในจักหน่อยหนึง บ่ถือครับหลังนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อไป ทางพุ่นละ หลังนี้เป็นจังได หลังนี้ก็นิ่งอยู่ครับบ่ถือครับ นี่ครับเห็นอยู่นะครับนอกนี่เบ็ดนี่เบ็ด อืม เดี๋ยวไปเบิ่งหลังใหม่ครับบัดนี้ หลังนี้นี่บ่ถือ ตัดมางานผีบัดนี้ อยู่หม้องไหนเนาะเบ็ดโอ้นั่นแหละครับ นิ่งอยู่ครับบ่เห็นถือ อ่านั่นๆๆมองนั่นเห็นบ่ครับนั่น บ่ถือครับหลังนี้ ไปเบิ่งหลังใหม่ อยู่ไสน้อคือหกๆบัดนี้ ยังบ่เห็นแล้วครับบัดนี้ โอ้หลังนี้ครับ บ่ถือครับหม้องนี้ เห็นเบ็ดอยู่ครับ บ่ถือบ่ดิ้นเลย ตัดกลับมา งานทั้งทีครับงานที่ เราเห็นปลาคอเมื่อกี้ ที่มันถือไปแล้วครับ แต่หลังนี้ก็บ่ถือครับ บ่เห็นครับบ่ดิ้นเลย ข้ามไปเลยครับ ทั้งพุ่น ย่างไปเบิ่งกันครับ คันถืกนี่ก็คือสิดิ้นแหน่ครับ แต่ว่าตอนนี้บ่เห็นดิ้นบ่เห็นหยังครับ หลังนี้ก็เงียบอยู่ครับบ่ถืกครับเห็นเบ็ดอยู่เนาะครับเนาะกลางจอเลยครับ ย่างไปต่อกันอีกจักหน่อยครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ เนี่ยหม้องนี้ก็บ่ถืกครับนี่ เห็นเบ็ดอยู่ครับ บ่เห็นเลยบ่ถืก หม้องนี้เด้ เฮ็ดจั่งใดนิ่งๆครับ เห็นเบ็ดอยู่ครับนั่นบ่ถืกครับ เงียบเลย ถืกหลังเดียวส่ำนั้นบ่ครับ เบิ่งงานทางที่ครับ มันรกหลายครับ มันบ่แม่นนาดำนะครับเนาะมันก็เลย ค่อนข้างสิเนียบแนมบ่เห็นเลยครับ แนมยากแรง <laughs> ยามมื้อคืนมาเบิ่งเบ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดน้อนี่น้อ อืม อันนี้ก็เห็นเบ็ดอยู่ครับนี่บ่ถืกครับ โอเคครับผมยามมื้อแลงก็คือสิได้ ตัวเดียวส่ำนั้นแหละครับ ยามมื้อคืนน่ะมาเบิ่งใหม่ครับกับการ ใส่เบ็ดครับปักเบ็ดนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงตามวิถีอีสานชีวิตบ้านเรานะครับเนาะ สวัสดีซุผู้ซุคนครับ สวัสดีครับ